ทีนี้นะครับในส่วนของการวัดค่าความต้านทาน หรือว่าเป็นการตรวจเช็คเทอร์มิสเตอร์เนี่ยนะครับเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวมัลติมิเตอร์นะครับพี่ๆอาจจะใช้เป็นตัวดิจิตอลมัลติมิเตอร์หรือว่าเป็นแบบอนาล็อกนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับที่มีย่านวัดนะครับค่าความต้านทานก็คือย่านโอห์มนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเทอร์โมมิเตอร์นะครับเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยนะครับเราจะเอาไว้เปรียบเทียบนะครับบริเวณที่เราทำการตรวจเช็คนะครับค่าความต้านทานของตัวเทอร์มิสเตอร์นะครับก็จะได้ค่าความต้านทานของตัวเทอร์มิสเตอร์ที่เราตรวจเช็คเนี่ยนะครับมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนเนี่ยนะครับไม่ได้มีตัวเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยนะครับก็สามารถตรวจเช็คได้เหมือนกันนะครับก็คือเรามีการนะครับนะครับสำรวจมานะครับว่าอุณหภูมิในบ้านเราเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า องศาเนี่ยนะครับค่าความต้านทานที่เราวัดได้เนี่ยก็จะได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง เค โอห์มนะครับก็ถือว่าเป็นนะครับตัวเทอร์มิสเตอร์นะครับที่ค่าความต้านทานที่ปกตินะครับ แต่อันนี้นะครับเรามีในส่วนของตัวเทอร์โมมิเตอร์นะครับเราก็จะเอามาวัดเปรียบเทียบนะครับให้ได้ดูกันนะครับทีนี้การวัดในส่วนของตัวเทอร์มิสเตอร์เนี่ยนะครับเราก็จะปรับย่านวัดนะครับไปที่ย่านโอห์ม นะครับ ย่านโอห์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะถอดสายในส่วนของตัวนะครับเทอร์มิสเตอร์ออกมาเนี่ยนะครับลอยออกมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็วัดไปที่ตัว pin นะครับของขาของตัวเทอร์มิสเตอร์นะครับ นะครับ ก็จะได้ แปดจุดแปดสอง นะครับ K โอห์มนะครับกิโลโอห์มนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะมาดูกราฟเนี่ยนะครับก็คืออุณหภูมิบริเวณขณะที่เราวัดเนี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราดูจากกราฟเนี่ยนะครับ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับก็จะได้ประมาณ แปด นะครับ แปด กิโลโอห์มตามที่เราวัดได้นะครับก็ถือว่าตัวเทอร์มิสเตอร์ตัวนี้นะครับค่าความต้านทานปกติครับ